อ่าวันนี้
อ่ะเป็นยังไงคะวันนี้มาโชว์ซิ่งหนึ่งรอบ
โชว์แว้น
ซิงคู่ซิงคู่
อะไรอ่ะ
ผมผมมันมีโอกาสได้ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บ่อยๆต้องคนนี้ดีกว่าคนนี้ผมว่าคนนี้ไม่ค่อยได้ขี่มอเตอร์ไซค์
อ๋อโชว์ซิ่ง ใช่เมื่อกี้เกือบจะล้มไปรอบ <laughs> มาต้องตีโค้งใช่ครับผมก็สนุกดีครับสนุกดีครับแล้วก็ได้มาเห็นเซตที่แบบยิ่งใหญ่อลังการมากของเวสป้าครับก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับ
มันเก่งๆใช่ไหม ปกติเราพี่ไบร์ทบอกว่าพี่ไบร์ทขี่บ่อยอ่ะ
ผมขี่บ้างครับคือเวลาแบบ ออกมาฟิตเนสแถวบ้านหรือว่าไปซื้อของเซเว่นอะไรเงี้ยผมก็จะได้ใช้มอเตอร์ไซค์
อืม
เป็นไงคะรุ่นรุ่นนี้มันแบบเหมาะกับเราไงบ้าง
โอ้ผมว่า เริ่มจากสไตล์ก่อนผมว่าคือเวสป้าเป็นมอเตอร์ไซค์สำหรับคนที่แบบว่ามีสไตล์อยู่แล้วใครที่ขับขี่เวสป้าก็จะดูแบบดู in trend ดู timeless ดูร่วมสมัยดูคลาสสิกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันมันทำให้ลุคของเรามันสมบูรณ์แบบ
แล้ววินนะครับ
ของบินนะคะ
ครับเช่นกันเลยครับคือผมรู้สึกว่าสไตล์ของเขาด้วยสีของเขาเนี่ยมันขับง่ายแล้วทั้งได้ทั้งยูนิเซ็กผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ยทั้งวัยวัยรุ่นก็ได้โตหน่อยก็ได้ครับขับได้หมดเลยครับ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะเห็นแบบว่าขี่เวสป้าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับผม
อ่า
มีโอกาสไหมคะ
แต่จริงๆผมว่าสำหรับผมนะผมไม่ค่อยได้ขี่แต่พอผมมาได้ขี่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันขับง่ายมากๆขี่ง่ายมากๆเลยครับเราจะขี่สั้นๆไปทำงานก็ได้หรือไปซื้อของหน้าปากซอยก็ได้อะไร
และจริงๆสมรรถนะดีด้วยคือไม่ใช่ว่าเห็นว่าหน้าตามันแบบดูมีสไตล์น่ารักแล้วจะขับไม่ดีแต่จริงๆคือเร่งขึ้นระบบเบรกอะไรก็คือผมว่ามันปลอดภัยมาก
อืม
ฝากหน่อยสำหรับใครสนใจเนาะ
ครับผมได้ครับก็ฝากเป็นรุ่นของผมด้วยกันนะครับเป็น
ครับ
แอล เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า i Get นะครับ Sand Edition นะครับเป็นสีเบจนะครับผมก็ขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับแล้วก็ทุกเพศทุกวัยเลย
ครับผมของผมนะครับวันนี้ที่ผมขับ
คลับเหรอเป็นคลับเหรอ
ครับของผมวันนี้ที่ผมขับนะครับก็จะเป็น เอส หนึ่งสองห้า นะครับ I Get C Edition ครับผมเป็นสี blue ครับนี่ครับก็ผมว่าขับได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงน่ารักมากๆครับมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีกระจกข้างหน้าด้วยมีตะแกรงข้างหลังด้วยก็คือแบบใช่ใช่ functional มากๆครับก็ฝากด้วยครับ
กันลม ครับ ได้หมวกกันน็อกครับ
อ่ะถึง
อ่ะขอถามหน่อย
ไปญี่ปุ่นมาเป็นยังไงบ้างคะ
จากญี่ปุ่นมา
โอ้ย happy happy
อ๋อ side by side side by side โอเค
happy มากเลยครับก็เป็นอีกคอนเสิร์ตหนึ่งที่เรารู้สึกภูมิใจมากๆเช่นกันครับคือทั้งสองรอบเลยเนาะแล้วก็คนดูเยอะมากๆเลยแล้วแฟนแฟนคลับญี่ปุ่นก็คือน่ารักเหมือนเดิมเลยคิดถึงตลอด
อืม ครับ
คนสองหมื่นคนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่สอง
สองรอบประมาณสองหมื่นใช่ครับใช่
เออ พอเห็นว่าโหจำนวนคนมันไม่ต่างจากเมืองไทยตอนที่คุณจัดอยู่
ใช่
ผมว่า คือมีความสุขมากเลยครับคือทุกครั้งที่เรากลับไปญี่ปุ่นเรามีความสุขทุกครั้งแต่ครั้งนี้มันพิเศษมากๆเพราะว่ามันคือมันมีแค่พวกเราสองคนที่แบบว่าอยู่กับพวกเขาทั้งทั้งฮอลอะไรเงี้ยมันมัน กลับมาแล้วมีแรงทำงานอะพูดไม่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยครับสำหรับงานนี้
เหมือนไปมอบพลังแต่จริงๆเราได้พลังกลับมาว่างั้นเถอะ
ครับ
สุดๆครับสุดๆ
ใช่ครับ
เห็นว่ามีบนเวทีบอกว่าถ้ากลับมานี่คือก็อยากที่จะกลับมา ไปด้วยกันอีก
อ๋อ จริงๆคือ มีเหมือนมีมีแบบบอกเขาประมาณว่าคือเดี๋ยวในอนาคตเราอาจจะมีโอกาสได้กลับมาไม่ว่าจะกลับมาสองคนหรือว่าถ้าเรากลับมาคนเดียวเราก็จะพยายามพาคนไปเที่ยวด้วยกันด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อืม ครับ
เขาบอกว่าไม่ไม่ใช่แค่ไปทำงานคือก็ไปเที่ยวแล้วชอบประเทศ
โอ้มากๆครับ
ใช่มากๆเลยครับคือผมมีโอกาสไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วกับครอบครัวอะไรครับก็รู้สึกแบบดีใจทุกครั้งที่ได้กลับไปครับเพราะเราเป็นคนแบบชอบกินชอบไปสวนสนุกไปเล่นเรารู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่แบบมีทุกอย่างครบมากตอบโจทย์
ครับ
พี่ไปนะคะชอบอะไร
โอ้ผมชอบ
ใช่ผม
จริงๆชอบแทบทุกอย่างเลยครับด้วยความที่เราชอบบ้านเมืองเขาเราชอบอากาศเราชอบอาหารแล้วก็จริงๆผมชอบดูการ์ตูนคือผมชอบดูการ์ตูนญี่ปุ่นแต่เด็กเวลาเราได้ไปมันเหมือนเราได้ไปอยู่ในโลกที่เราเห็นตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยมันแบบมองถนนมองพื้นมองสายไฟอะไรมันก็ฟินไปหมด
วันตอนที่ไปญี่ปุ่นคุณมีทำผมใหม่ตัดผมใช่ไหม
อ๋อมัดจุก
ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่ครับ
เออแต่ปกติไม่ค่อย
เพราะมันเพิ่งยาวครับ นะฮะเพราะว่าถ้า
ไปไปแล้วเหรอ
ง่ายๆเลยง่ายๆเลย
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะทำเรื่อยๆครับเพราะรู้สึกว่าเออแบบมันอยู่ในความยาวที่ที่พอจะทำได้แล้วก่อนหน้านี้ผมพยายามจะมัดอยู่แต่มันก็จะดูเป็นแบบเหมือนจุกแบบอย่างเงี้ย
สั้น
เหมือนน้ำพุอ่ะ ก็ยังไม่ค่อยโอเค
ๆใช่ อันนี้ต้องขายหูใหม่ด้วยเพราะว่า
พอแล้วพอแล้ว
อะไรนะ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 
ไม่ไม่
เจาะ
คือ มันต้องเป็น
<laughs>
เนี่ยเรารู้เลย
การเจาะหูมันต้องเป็นประเด็นเลยเหรอ
เออ
เออต่อไงต่อต่อ
ไบร์ทเจาะหู
มันเป็นเทรนด์
ใช่
อ๋อคือคือผมผม
เขาตื่นเต้น
เขียนข่าวได้ใบเจาะหูเลย
ปาดเหงื่อเลยอะ
คือผมกำลังจะกำลังจะถ่ายทำซีเอ่อถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ครับซึ่งในเรื่องอ่ะ
เออ
เขาเขาเขามีเจาะหูเขามีเขาใส่ต่างหูทั้งเรื่องแล้ว
อีกหู
คือเคยไปถ่าย teaser มาแล้วมันใส่เป็นแบบหนีบอะครับมันหลุดบางทีเราถ่ายจบซีนแล้วมาดูฟุตอ้าว
เอาไป
หูไม่คอนหูหลุดไปถ่ายใหม่
อ่าอ่า
ซึ่งผมก็แบบมัน
โอ้
มันดูยุ่งยากในการทำงานผมก็เลยตั้งใจว่างั้นเจาะเลยก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะคุณเจาะสองข้างเลยเหรอ
เจาะสองข้างเลยครับเพราะในเรื่องใส่สองข้างเลย
จริงๆเคยเจาะมาก่อนไหมหรือว่า
ไม่เคยครับอันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
คือเจาะเพื่อเจาะ
ร้องไหมร้องไหม
อะไรนะครับ
ร้องไหมตอน
โอเคนะผมว่าตรงเนี้ยไม่ค่อยเจ็บแต่ว่าเห็นเขาคือเขามีเป็นเป็นกราฟว่าตรงไหนเจ็บเท่าไหร่บ้างตรงเนี้ยคือแบบแบบ
ปีกหูปีกหู
เจ็บล่าสุด
basic ที่สุดอะไรเงี้ย
เขาหลอกล่อไหมตอนเจาะแบบว่าเออชวน
ชวนคุย
อ๋อไม่ไม่ไม่คือผมผมไม่ไม่ค่อยกลัวเข็มโอเค
คุย
อ๋
อยู่
อ่
อ่า
อ
าเอาจริงๆคือเรียกว่าทุ่มสุดตัวเพื่องานนี้
เขาใช้เข็ม
พูดสุดตัวเพราะความสบาย นะฮะจะได้จะได้ไม่ต้องถ่ายใหม่เวลามันหล่นนะ
เดี๋ยวต้องถ่ายใหม่ เออ
ใช่ใช่ใช่
ชวนวินไปเผาไปเจาะด้วย
อ๋อพี่วินจะเจาะไหมจะเจาะไหม
อะไรนะ ไม่ไม่มีไม่ยัง ยังไม่ได้เจาะเลยครับ
อยากไหมอยาก
มาถึงผมแล้วฮะพอดีผมเพิ่งไปตัดผมมาเอาอะไรวะเนี่ยโทษที
มีไม่กลัวเข็มเหรอคะ
เออ
กลัวเข็มเหรอคะไม่กล้าตอบ
ไม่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 กลัวครับไม่กลัวครับแต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่อยากเจาะตอนนี้
มันก็จะรออีกแบบเนาะ พี่ไบร์ทก็รออีกแบบนึงเนาะ
ต้องรอให้ไปล้างมือ
ครับขอบคุณมากครับ
แต่ก็บินแล้ว
อ่ะน้องขออนุญาตถามน้องวินที่ล่าสุดได้รับรางวัล
ครับ
เออ ได้รับเลือกให้เป็นแบบ อะไรนะดาวรุ่งของเอเชียติดหนึ่งในสามสิบถูกปะ
อ๋อของโฟ
อ๋อแล้วลูกเอเชีย
อ๋ออ๋อครับผมก็ก็ดีใจมากๆเลยครับคือตอนแรกเราเราเห็นใน Twitter แล้วอะไรเงี้ยเราคิดว่าแบบเฮ้ยของปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็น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 หัวหนังสือที่แบบระดับโลกแล้วก็ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอกดเข้าไปดูจริงๆโอ้มันเว็บไซต์เขาจริงๆเลยนี่อะไรครับก็ดีใจครับดีใจมากๆครับก็จะพยายามพัฒนาผลงานของเราให้ดีๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ
ไปมาแล้วยังไม่ได้ไปยังไม่ได้
เห็นว่าคนไทยคนแรกที่ใส่กระโดด
ใช่ครับใช่ครับผมก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจ
แปลว่าพอตอนที่เราเห็นเห็น แรกที่เราบอกของปลอมไปเพราะเราเรารู้สึกว่าแบบมันเฮ้ยมัน
ใช่มันดูยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากๆเลยตอนแรกเราก็เลยกดเข้าไปดูนั่นแหละครับแล้วก็พอกดเข้าไปแล้วมันก็เป็น
เออเออ
เซ็กชัวร์เซ็กชัวร์
เว็บไซต์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ชัวร์แล้วล่ะ
เออ
ดีใจครับดีใจ
อืมพอเหมือนพอเราได้เขาเรียกอะไรนะพวกแบบรางวัลการันตีหรืออะไรเงี้ยมันกดดันตัวเองไง
ผมว่ามันก็เป็นกำลังใจให้เราขับเคลื่อนแล้วก็ตั้งใจทำงานต่อไปครับแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปครับผมก็ดีใจกับผลงานที่ผ่านๆมาที่เราเต็มที่แล้วเราก็ตั้งใจแล้วก็มีคนเห็นมันครับ
ถามถึง fan meet ที่ฮ่องกงหน่อยค่ะ ตอนนี้เตรียม
ครับ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ความพร้อมไปถึงไหนแล้ว
โอ้
ครับผม
พร้อมครับพรุ่งนี้พร้อมมากครับผมว่าพอเราผ่านญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเราได้ได้เขาเรียกอะไรเป็นการซ้อมใหญ่เป็นการแบบอะไรเงี้ยหนึ่งครั้งแล้วหลังผมคิดว่าประเทศต่อต่อไปต่อไปมันก็เราน่าจะทำงานกันได้ราบรื่นขึ้นราบรื่นขึ้นเรื่อยๆเลย
อืมครับ ครับ
จะมีอะไรพิเศษให้แฟนคลับที่ฮ่องกงได้แบบ
กว่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวบ้างคะ
บอกเข้าไป
บอกว่า
จะบอกไม่ได้สิมันเป็นความลับมันเป็นความลับ
ครับผมรอดูครับ
มันคือความพิเศษไง
อ๋อมันคือความ
เออเป็นความ
เอา
พิเศษ
พิเศษ
ตอบให้
ก็คือให้รอดู
ใช่
เอาง่ายว่าแต่ละที่ก็จะไม่ซ้ำกันว่างั้นเถอะ
special มาก ใช่ครับผมก็จะมีอะไรที่
ก็จะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปในประเทศ
ปรับเปลี่ยนตลอด
อย่างอย่างวินเองเขามีแฟนเดี่ยวจะได้เห็นแฟนเดี่ยว
เราล่ะเออ
ที่ใบที่แบบเท่สุดๆยัง
ติดตามครับ
เออ
เอ
เดี๋ยวมาหลอกให้ดีใจ
เออ
ครับ
ถ้าติดตามอย่างนี้
เดี๋ยวมีมีมีแน่นอนครับ
อ่
อืม
แต่บัตรบัตรโซเอาภายในสี่นาทีเลยนะคะ
า ที่ฮ่องกง
สำหรับ fan meet ฮ่องกง
อ๋อเหรอครับ
ขายหมดไปแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
มีรอบเสริมอะไรอย่างงี้ไหมมีแผนหรือยัง
ที่ห้อง ไม่อันนี้ไม่ทราบเลยครับน่าจะ
ทำไม่ได้
ไม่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 
ใกล้เข้ามาแล้ววันที่แปดเราตื่นเต้นมากขนาดไหนคะ
อะไรนะครับ
ใกล้เข้ามาแล้ว
ตื่นเต้นไหมใกล้
ตื่นเต้นไหมลูก
วันที่แปดแล้วใกล้ไหมคะ
ใกล้แล้ว
อีกแปดวัน
ใกล้แล้วตื่นเต้นไหมครับ
อีกแปดวัน
อ๋อ
ตื่นเต้นงานที่จะถึงก่อนหน้านั้นมากกว่าครับตอนนี้มีงานอีกหลายงาน
<laughs> มีหลายงานมากครับผม
ที่จะไปใช่ครับ
เออ
ใช่
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ไปไปร้อนแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
ร้อนแล้วใช่ไหมลูก
ละลายแล้วครับ
เออไม่ไหวแล้วนะ
พวกเราก็
พวกเราก็ไม่
เออ
นี่พวกเราพวกเราก็ร้อนโอเค
โอเค
โอเค
ครับผมขอบคุณคร
นะโอเคนะ
ขัอบคุณนะ
บ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
แป๊บนึงนะ